เอาครับพี่น้องครับ นี่ บุ้ย บรรยากาศกำลังคึกคักเลยทีเดียวนะครับผม นี่ ปฏิบัติการคุมแห้งของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม จากช่องยูทูบ เฟซบุ๊กแฟนเพจนะครับ แล้วก็ติ๊กต็อกครับผม ที่มีชื่อช่องว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับ เรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับ แล้วก็ยืนหนึ่งครับ เรื่องของการทำนาครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับตอนนี้ครับผมนี่ บุ้ย ทีมงานแฮปปี้ของเราครับผมนี่ กำลังปฏิบัติการนะครับ ในการฉีดพ่นนะครับ เพื่อที่จะทำการคุมแห้งนาปีของเราครับผมนี่เนาะ พิกัดนี่อยู่บ้านโคกประสิทธิ์ครับผม ตำบลโคกสะอาด อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม นี่ครับพื้นที่ของเฮานะครับผมนี่ ในการคุมแห้งนะครับ ผลปรากฏว่านี่ ป๊าด ดินเนี่ยครับผมนี่ หว่านเรียบร้อยแล้ว ปั่นในรอบสุดท้ายเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ ดินนวลอุบหุบอยู่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ ของตัวยาปฏิบัติการในการคุมแห้งเป็นอย่างไร ไปพบกับเฮียอุ๊ดของเราได้เลยครับผม ไปครับพี่น้องครับ
ครับ สำหรับตัวยาคุมแห้งนะ ตัวที่เราแนะนำเลยก็คือตัวชุดนี้เลยนะครับ คุมแห้งนาข้าว เป็นชุดคุมแห้งนาข้าวนะครับ ประกอบไปด้วย ST Star นะครับ ST Star โฮส 2E นะครับ แล้วก็ไบโอเซฟเฟอร์นะครับ ยาทั้ง 3 ตัวนี้นี่ก็คุมได้ทั้งใบแคบ ใบกว้าง และตระกูลกกนะครับ เพราะถ้าเกิดเป็นยาคุมแห้งที่เป็นขวดเดี่ยวๆเลยเนี่ย จะเด่นเฉพาะใบแคบ จะไม่ได้กกและใบกว้างนะครับ แต่ ST Star บวกโฮส 2E บวกไบโอเซฟเฟอร์นี่ ได้ทั้งใบแคบ ใบกว้าง และตระกูลกกนะครับ ทำให้เกษตรกรนี่ในช่วง 2-3 ปีมานี้เนี่ย ตอบรับดีมาก เพราะว่าวัชพืชในนาข้าวนี่ มีอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วว่ามีเยอะมาก มีสมเปะเลยครับ ใบแคบ ใบกว้าง และตระกูลกกพร้อมกับเถาเลื้อยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่จะคุมได้เลยก็คือตัว ST Star บวกโฮส 2E นะครับ ทีนี้อย่างที่ผมเกริ่นย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ การเตรียมดินที่จะฉีดยาคุมแห้งนะครับ ต้องทำให้ดินเป็นละเอียดฝุ่นๆได้เลยนะครับ เพราะ ST Star นี่จัดเป็นชุดยาคุมแห้ง ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่มีน้ำไม่มีอะไร ฝุ่นๆเยอะๆนี่ ฉีดได้เลยนะ ไม่ต้องรอน้ำ ไม่ต้องรอความชื้นใดๆทั้งสิ้นนะครับ แห้งๆฉีดได้เลยนะครับ นี่คือ ST Star บวกโฮส 2E นะครับ ทีนี้ คุมแห้งนาข้าวตัวนี้นี่คุมหญ้าตระกูลไหนบ้าง คุมได้เฉพาะหญ้าที่ขึ้นจากเมล็ดเท่านั้นนะครับ จากที่เป็นข้อปล้องเถาเลื้อย อย่างเช่นพวกหญ้าขน หญ้ามอส หญ้าหวายนะครับ พวกนี้นี่ที่มันขึ้นมาตามข้อปล้องต่างๆ นี่นะครับ ยาคุมแห้งทุกชนิด ยาคุมเปียกทุกชนิดไม่สามารถคุมได้นะครับ ตระกูลยาคุมนี่คุมได้เฉพาะหญ้าที่ขึ้นจากเมล็ดเท่านั้นนะครับ อันนี้ย้ำไว้เลยนะ เฉพาะหญ้าที่ขึ้นจากเมล็ดเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เกษตรกรตอนเตรียมดินต่างๆ นี่เก็บหญ้าเก่าออกให้หมดนะครับ อย่าพยายามให้หญ้าเก่าเหลือนะ ถ้าหญ้าเก่าเหลือปุ๊บนี่ตอนมันขึ้นไปพร้อมข้าวเนี่ย เราไม่มียาตัวไหนที่จะกำจัดมันได้ ยกเว้นการถอนอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นการเพิ่มค่าแรงเสียเวลาให้กับเกษตรกรชาวนาอีกมากขึ้น เพราะฉะนั้นเตรียมดินต้องเก็บหญ้าเก่าออกให้หมดนะครับ แล้วหญ้าที่มันขึ้นจากเมล็ดเป็นหน้าที่ของ ST Star บวกโฮส 2E ในการคุมเลยนะครับ ทีนี้จากคำถามที่ถามมาว่า แล้ววัชพืชที่อยู่บนหัวคันนาบนหัวคันแทเนี่ยคุมได้ไหม บอกได้เลยว่าคุมไม่ได้ฆ่าไม่ได้นะครับ ได้เฉพาะหญ้าที่อยู่ในนาที่เตรียมดินอย่างละเอียดยิบเป็นฝุ่นๆเลยนะครับ เกษตรกรท่านใดที่ไม่สามารถเตรียมดินให้ละเอียดได้เนี่ยไม่แนะนำให้ใช้ยาคุมแห้งนะครับ รอใช้เป็นยาฆ่าแทนนะครับ นั้นก็จะมีคลิปต่อๆไปนะครับ ครับ ก็นี่ก็คือเป็นชุดยาคุมแห้ง ST Star บวกโฮส 2E นะครับ คุมแห้ง 1 ชุดนี้นะครับ 1 ชุดนี้ได้พื้นที่ 10 ไร่นะครับ ได้ 10 ไร่นะครับ ต่อ 1 ชุดนะครับ นี่ก็คือ ST Star บวกโฮส 2E คุมได้ทั้งใบแคบและใบกว้างครับ
เอาครับพี่น้องครับ หลังจากที่เฮียอุดนะครับ เพิ่นได้เว้าจานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการคุมแห้งนะครับ ให้พี่น้องป้องปายนะครับ ผมได้รับทราบกันแล้วนะครับ พี่น้องครับ สำหรับตอนนี้ครับผม พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้บรรยากาศนะครับของการไถนา ของการปั่นนา บรรยากาศของการหว่านข้าวนะครับ รวมไปจนถึงนะครับบรรยากาศของการคุมแห้งนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ กำลังคึกคักเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับท่านใดที่มีความสนใจครับ อยากจะได้ข้าวสายพันธุ์ใดๆนะครับ บ่ว่าสิเป็นข้าวนาปีนาปังนะครับ บ่ว่าสิเป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียว มีเบิด มีเบิดทุกสายพันธุ์เลยทีเดียวนะครับ รวมไปจนถึงนะครับผม ยาที่ใช้ในการคุมแห้งของเรานะครับ ผมเนี่ยก็สามารถประสานมาได้เด้อนะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ 0899428684 ครับ 092 ครับ 5164252 นะครับ แล้วก็ 0650495999 นะครับผม เอาจังได๋ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บุ้ย ปฏิบัติการคุมแห้งของเรานะครับผม